ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร
ด่วนพื้นที่เสี่ยงภัยพิบัติฝนตกหนัก สิบเอ็ด จังหวัดรับมือคืนนี้ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คืนนี้แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติกับวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายน โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงประจำวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันพุธจนถึง สิบแปด นาฬิกาของวันพฤหัสบดี บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางพื้นที่สีเหลืองเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนตากลำปางพะเยาแพร่สุโขทัยน่านและอุตรดิตถ์ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าวระวังฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ